วันนี้ทีมข่าว 5 มิติได้ลงพื้นที่ ถนนเส้น 304 เดินหน้ามุ่งหน้าเข้าปราจีนบุรี ตรวจสอบถนนเส้นทางสายหลัก เป็นถนนสาย 304 ว่ามีการ รถบรรทุกวิ่ง เลนขวาทำให้ถนนทางด้านซ้ายพังเสียหาย วันนี้ทีมข่าว 5 มิติ ได้ลงมาตรวจสอบด้วยตนเอง ฝั่งด้านซ้ายจะเห็นเป็นรถกระบะวิ่งอยู่ แต่ฝั่งด้านขวาส่วนมากจะเป็นรถบรรทุกบริษัทชั้นนำระดับประเทศ หลายคันที่กำลังวิ่งขนส่งสินค้าอยู่ ทำให้ถนนบางพื้นที่เสียหาย ตอนนี้เราไปดูติดตามสถานการณ์กันสดๆร้อนๆที่ถนนเส้น 304 ได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงที่ มุ่งหน้าเข้าสู่เส้นแปลงยาวนะครับ ตอนนี้เรากำลังติดตาม รถบรรทุกคันหนึ่งที่กำลังวิ่ง เลนขวาอยู่นะครับทำให้ผิวทางขรุขระผิวทางชำรุดนะครับ เดี๋ยวเราตามกันไปดูติดๆนะครับ สำหรับ ทีมข่าว 5 มิติวันนี้ มาตรวจสอบถนน เส้นนี้ด้วยเหตุที่ว่าประชาชนร้องเรียนเข้ามามากมาย ตอนนี้รถบรรทุกคันดังกล่าวได้วิ่งด้วยความเร็ว ทำให้รถทีมข่าวของเรายังตามไม่ทัน เดี๋ยวเราจะ เร่งความเร็วขึ้นไปนะครับ ในระหว่างข้างทางสองข้างทางก็จะมีป้ายสีเหลืองบอกโปรดระมัดระวังถนนขรุขระทางชำรุด ทั้งสองข้างทางเป็นระยะระยะ ตอนนี้รถบรรทุกคันดังกล่าวได้ติดไฟแดงอยู่ ทีมข่าว 5 มิติได้ตามมาติดๆนะครับ แต่ว่ายังไปยังไม่ได้นะครับ เนื่องจาก ติดรถขนส่งนักเรียนอยู่นะครับ เดี๋ยวทีมข่าว3มิติของเราจะออก ด้านซ้ายไปนะครับ ออกด้านซ้ายไป ในช่วงนี้ก็มีถนนขรุขระ ก่อนถึงไฟแดงครับ ถนนพังเสียหายมากมายนะครับ ตอนนี้เราติดไฟแดงขอจบคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาถ่ายทำให้เพื่อนๆดูนะครับ เมื่อตามรถบรรทุกคันดังกล่าวได้ทัน สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ